วันนี้เราขอพาทุกท่านมากันที่งานแถลงข่าวฉลองครบรอบ 20 ปี Dream World ซึ่งได้เปิดบริการให้ความสุข ความสนุกสนานมาเป็นเวลาครบ 20 ปีเต็ม ในปี 2557 นี้ครับ พร้อมทำการเปิดตัว โซนพักผ่อนใหม่ Animal Farm สวนสัตว์ขนาดย่อมให้น้องๆ หนูๆ ได้เข้ามาสัมผัสให้อาหารกันแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีการปรับปรุง พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการนำเข้าเครื่องเล่นใหม่ๆ การตกแต่งบรรยากาศให้สวยงามมากยิ่งขึ้น บริการที่น่าประทับใจ รวมไปถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อมอบความสุขให้แก่นักท่องเที่ยวมาโดยตลอดกว่า 20 ปี และในโอกาสที่สุดแสนจะพิเศษแบบนี้ ทางมงคล Channel ก็ขอให้ Dream World อยู่ให้ความสุขแก่พวกเราทุกๆคน ตลอดไปนะครับ